สถาปัตยกรรมนะครับและโบราณสถานของจังหวัดลำปาง ณสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับของจังหวัดลำปางของเราก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้ ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับ ในหลายๆเมืองในภาคเหนือของเรานะครับในส่วนของเรื่องราวของพ่อเจ้าทิพย์ช้างนะครับก็คงจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับรู้จักกันอยู่แพร่หลายมี มีผู้ที่นำเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับเป็นละคร มีหนังสือที่ เขียนถึงท่านนะครับในเชิงประวัติศาสตร์ซึ่งก็ทราบกันนะครับว่าท่านเป็นผู้กอบกู้บ้านเมืองสร้างบ้านเมืองให้มีความปกติสุขร่มเย็นนะครับสืบมาจนถึงปัจจุบัน ก็จึงเป็นเหตุนะครับที่ชาวลำปางของเราเนี่ยได้ร่วมกันจัดงานประเพณีบวงสรวงพ่อเจ้าทิพย์ช้างขึ้นมานะครับโดยมีทายาทเจ้านายฝ่ายเหนือนะครับสายสกุลเจ้าเจ็ดตน เป็นผู้ริเริ่มนะครับรวมทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดลำปางทุกหมู่เหล่านะครับได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ผมขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานในวันนี้นะครับท่านนายอำเภอเกาะคานะครับเจ้าของสถานที่ซึ่งท่านก็ทำหน้าที่ในการ บูรณาการนะครับความร่วมมือทุกภาคส่วนในท้องที่นะครับไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่น ภาคการศึกษาต่างๆนะครับร่วมกันจัดการนี้ขึ้นมาในโอกาสนี้ครับผมก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุข ความเจริญถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการนะครับและขออวยพรให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ มุ่งหมายไว้ทุกประการนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดงานสืบสานตำนานพ่อเจ้าทิพย์ช้างวีรบุรุษแห่งเขลางค์นครประจำปีพศสองห้าหกแปดนะครับณบัดนี้ ขอขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านกฤษณะพินิจและขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านยังอยู่ด้านบนเวทีและจะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นมาร่วมทำสัญลักษณ์พิธีเปิดพร้อมกันด้านบนเวทีค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าศรีรัตน์ณลำปางนะครับ ซึ่งเป็นผู้แทนสายสกุลณลำปางนะครับพร้อมด้วยผู้แทนสายสกุลณเชียงใหม่ ผู้แทนสายสกุลณลำพูน รวมถึงผู้แทนสายสกุลเจ้าเจ็ดตนนะครับเรียนเชิญณบนเวทีครับเรียนเชิญท่านรองพิศพลประสานนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เพื่อที่จะให้ท่านประธานในพิธีทำสัญลักษณ์พิธีเปิดในวันนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราจะเริ่มจาก ห้า
สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดของเราค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ งานสืบสานตำนานพ่อเจ้าทิพย์ช้าง วีรบุรุษแห่งเขลางค์นครนะครับเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้อย่างเป็นทางการครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะและในลำดับต่อจากนี้ไปดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญ
ครับ